ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 ครับ ครับวันนี้เช้าๆก็ฝนตกเช่นเคยครับ ภาคใต้แล้วเนาะ ก็ฝน8แดด4ครับ จริงๆเลยครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตสวนทุเรียนของคุณลุงกิติครับ พอดีว่างๆก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็อัปเดตไปในตัวครับ ครับโซนข้างบนนี้เป็นมูซันคิงเนาะ เป็นมูซันคิง ซึ่งอายุหลังการตัดต้นและแกะแผล 24 เดือน 4 ปี 65 ครับ ก็ 9 เดือนเนาะ ประมาณ 9 เดือนแล้วครับ หลังการตัดยอด จะถามว่าการนับอายุต้นของ แต่ละพื้นที่หรือก็แต่ละ อย่าง ในการปลูกครับ เราจะนับยังไง ก็แล้วแต่มุมมองของเจ้าของสวนครับ ก็แล้วแต่มุมมองเนาะของเจ้าของสวนว่าเราจะนับอายุตั้งแต่เมื่อไหร่ สำหรับการเสียบข้าง ก็ยังไม่มีกฎตายตัวครับว่าเราจะนับอายุกันเท่าไหร่ จะนับตอนที่ย้ายมาลงหลุม หรือ การนับตั้งแต่การเสียบยอดเสียบข้าง แล้วก็อาจจะนับถึง การที่เราเอา เมล็ดมาเพาะ ซึ่งก็แล้วแต่มุมมองครับในการนับ อย่างเช่นการซื้อต้นกล้าจากแปลงมา เราก็ไม่มี อะไรเขาเรียกครับ การนับอายุที่แน่นอนครับ เนื่องจากต้นกล้าเราเพาะไว้ในแปลง ใช้อายุ ในการเพาะก็นานอยู่พอสมควรครับ บางต้นก็เป็นปีเนาะ บางคนก็เอาต้นใหญ่มาปลูกเลยเป็นทุเรียนเข่ง วันนี้ก็มาเดินดู สวนทุเรียนของคุณลุงกิติกันครับ ก็อายุหลังการตัดต้นเนาะ9 เดือนครับ โซนข้างล่างนี้ก็จะเป็น หมอนทอง หมอนทองสูงก็ประมาณสัก2 เมตรครึ่ง อันนี้ก็สะดือก็เริ่ม ถอดกันแล้วครับ สะดือเริ่มถอดแล้วเนาะ จะมีแค่2แถวครับ เนื่องจาก การบังคับโดยพื้นที่ ผมยังไม่ไปอัปเดตต้นทุเรียนเสียบข้างอายุ3 เดือนเนาะไม่ใช่3 เดือนนะครับ3 ไร่ ฝั่งทางโน้นครับ เนื่องจาก น้ำท่วมที่ผ่านมามันทำความเสียหายให้กับทุเรียนเนาะ3 ไร่เสียหายเกือบหมดครับ ในจำนวนเกือบ70ต้น เรามาอัปเดตกันตรงนี้ก่อน หมอนทอง มีการตัด แต่งทรงพุ่มไปบ้างแล้วในกิ่งของที่เราไม่จำเป็นเนาะ อาจารย์ผมก็เดินดู ในส่วนของช่วงเช้าๆบางครั้ง ถ้าว่างก็จะมาช่วยกันดูแลครับ หมอนทองนี้จะโตไวครับ หลังการตัดยอดมา9เดือนส่วนของผม ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ รอครับ รอแกะแผลเนื่องจากเสียบข้างไปแล้วประมาณสัก17วันแล้วครับ 16-17 วัน ก็อีกประมาณสัก5วัน6วันครับจะทำการแกะแผลเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกที ครับเพื่อนๆครับฝนก็ตกหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่มันจะเป็นละอองฝนอยู่ ก็มาท้ายๆสวนครับ ซึ่งเป็นสวนที่ติดกับคลอง น่าจะมีการตัดแต่งไปแล้วและใบชุดนี้มันจะใหญ่มากครับ แล้วก็รอการแตกยอดเนาะ ก็เดินมาไกลใช้ได้ครับ ระยะทางก็ 200-300 เมตรนะ จากถนนลงมานะครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นโซนหมอนทองซึ่งจะต้นใหญ่ครับ ถามว่าต้นพันธุ์พื้นบ้านขนาดไหนแล้ว ก็ประมาณแขนแล้วครับประมาณแขนได้แล้วเนาะแล้วก็ กิ่งพันธุ์ที่เรามาเสียบก็ประมาณเดียวกันแล้วครับจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว บางต้นก็สูงประมาณเกือบ3 เมตรแล้วครับ นี่ครับทรงพุ่มมันก็จะใหญ่ กิ่งแต่ละกิ่งเนาะก็ประมาณนิ้วชี้แล้ว บางกิ่งก็ใหญ่กว่านิ้วชี้แล้วครับ เดี๋ยวพอต้นมันใหญ่ ประมาณสัก3 ปีเนาะมันก็จะดูสวยงามเลยครับ เนื่องจากตอนนี้มันยังเล็กอยู่ มันก็จะดูไม่ค่อยเพลินตาเท่าไหร่ โอเคครับเพื่อนๆฝนเริ่มตกหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ